สรุปเนื้อเรื่องกิจกรรมในเกม Magia Extra The Different Story Part 1 วันนี้มาแปลกหน่อยนะคะ ไม่ใช่การสรุปกิจกรรมเนื้อเรื่องของ Nightmare Mode นะคะ แต่ว่าเป็นเนื้อเรื่องกิจกรรมของ Event Story ที่จบไปแล้ว แล้วก็จริงๆ เนื้อเรื่องตรงนี้เนี่ย เป็นเนื้อเรื่องที่เราเล่นไปแล้วด้วยก็คือ The Different Story นะคะ จริงๆ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพบกัน ระหว่าง sakurakyoko กับ tomoemami นะคะ เป็นผู้ดูแลของสองเมืองที่ได้มาโคจรมาพบกันจนได้นะคะ ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ sakurakyoko ที่กำลังจัดการกับแม่มดด้วยตัวคนเดียว แต่ทว่านะคะก็ได้พบกับ tomoemami ซึ่งเป็นสาวน้อยเวทมนต์ที่ดูแลเขตเมืองมิตากิฮาระอยู่นะคะ ซึ่งเคียวโกะเนี่ยพอเห็นวิธีการต่อสู้ของ tomoemami แล้วก็รู้สึกว่าเท่มากเลย หลังจากนั้นนะคะ เจ้า tomoemami ของเราเนี่ยคุณพี่ที่น่ารักของเราเนี่ยนะคะพอเห็นว่าเคียวโกะเนี่ยเอ้ยดูเป็นเด็กเนาะดูน่ารักดูไม่น่ามีพิษมีภัยอะไร เขาก็เลยเรียกเคียวโกะนะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ย Grief Seed เนี่ยมาใช้ด้วยกันไหมล่ะ แล้วเคียวโกะก็บอกว่าไม่เอาหรอก ฉันช่วยอยู่นิดเดียวเองที่เหลือเธอเป็นคนคิดแผน แล้วฉันน่ะเป็นคนเดินตามแผนที่เธอวางนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย แล้ว tomoemami ก็เลยบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลย ยังไงก็เป็นสาวน้อยเวทมนต์ด้วยกันนะคะ สรุปทั้งสองคนก็ใช้ Grief Seed อันเดียวกันกำจัดความสิ้นหวังที่อยู่ใน soul gem ของตัวเองออกไป สรุปพอมาถึงที่บ้านของคุณมามิเนี่ยนะคะ คุณมามิเนี่ยก็ได้ให้ sakurakyoko ได้ดื่มชากินเค้กอะไรตามที่สมควรเลยค่ะในฐานะเพื่อนคนหนึ่งของคุณมามิที่ไม่เคยมีเพื่อนเลย ซึ่งคุณมามิเนี่ยเขาก็แอบฝันไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่า ถ้าเขามีเพื่อนเนี่ยถ้าโชคดีที่สุดเนี่ยอย่างน้อยก็อยากมีเพื่อนเป็นสาวน้อยเวทมนต์จังเลย ซึ่งบังเอิญมากว่าคราวนี้เนี่ยได้เพื่อนเป็นสาวน้อยเวทมนต์จริงๆ แล้ว sakurakyoko ที่เห็นวิธีการต่อสู้ของ tomoemami นะคะ เห็นแล้วก็เคารพมากเลยก็เลยขอฝากตัวเป็นศิษย์นะคะ ซึ่งคุณมามิก็ทำหน้างงๆนะคะว่าไม่ได้อยากให้มาเป็นศิษย์อยากให้มาเป็นเพื่อนกัน แบบคิดซะว่าอายุเท่ากันก็ได้ถึงแม้จะแบบโตกว่ากัน1ปีอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ sakurakyoko เนี่ยเคารพรักคุณมามิมากๆเรียกคุณมามิว่าคุณมามิเรียกคุณมามิทุกคำเลยนะคะแล้วเรียกด้วยแบบน้ำเสียงที่ยังไม่ใช่เสียงกระฟัดกระเฟียดเหมือนในปัจจุบันนะคะเรียกแบบว่าคุณมามิทำแบบนี้แล้วเท่มากเลยนะสุดยอดมากเลยแล้วคุณมามิก็พอได้ยินก็แบบดีใจถึงลึกๆคุณมามิจะรู้สึกว่า sakurakyoko คนนี้เนี่ยเหมือนจะเข้าใจความหมายการที่คุณมามิทำเนี่ยผิดไปหน่อยว่าฉันอยากได้เพื่อนนะจ๊ะฉันไม่ได้อยากได้ลูกศิษย์แต่ไม่เป็นไรค่ะคุณมามิก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะแล้วก็ตามน้ำไปคุณมามินะคะพอเห็นว่าดูท่าทางเขาน่าจะเอาจริงแฮะก็เลยแบบว่าให้ sakurakyoko เนี่ยไปเอากระดาษกับปากกามาแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าแม่มดตนเมื่อกี้เนี่ยมีข้อเสียอะไรบ้างโจมตียังไงถึงจะจัดการมันได้แล้วเคียวโกะนะคะก็ทำตามแบบไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนคลิปหน้าเพราะว่านี่เป็น part 1เนาะมี part 2ต่อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ